มาอีกแล้วครับท่าน วันนี้เราจะมากินนี่น้ำพริกกะปิ ดูน้ำพริกกะปิก่อนตำเองด้วยนะจ๊ะ ไข่เจียวชะอมแล้วก็ผักนะครับ เนี่ยไข่เจียวชะอม กินคนเดียวเนาะวันนี้กินคนเดียวพอดีลูกเมียกินแล้วนะจ๊ะนี่ดู นะ อืม อืม ช่วงนี้นะหากินยาก ยอดฝักแมว อืม จริงๆมันต้องมีปลาทูนะแต่ ไม่กินปลาทู <laughs> หลายคนเป็นไหมแบบ ไม่ชอบปลาทูอ่ะเพราะว่ามันมันมันรู้สึกว่ามันเหม็นคาว แต่ปลาอื่นก็พอกินได้นะปลาทูกับพวกตระกูลของปลาที่มันต้มๆเนี่ยไม่กินเลยนะ อืมเห็นไหม บางอย่างใช้มือก็อร่อย อันนี้บวบนะบวบงู อืมอร่อย เคยกินมาแบบใช้มือ กินผักบ้างอะไรบ้างนะ วันนี้กินแบบบ้านๆเลยวันนี้อยากกินอยากกินผักกินอะไร นี่ นี่นะ ดู นะ ไม่ได้อยากผอมไม่อยากอะไรหรอกอยากกินผักเฉยๆวันนี้ ยอดฟักแมว อืม ยอดฟักแมวนี่ บอกให้ ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากยอดฟักแมวอ่ะ แต่วันนี้เหียดผัด ก็เลยมันลวกนะจ๊ะผักมันจะเป็นผักลวกนะ เนี่ย โอ้โหอร่อย ดู ผักเต็มเต็มคำนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะเรียกผักอะไรเรามาลวกมันก็เหี่ยวๆเงี้ยเออไม่รู้จริงนะว่าคือผักอะไร ผักอะไรไม่รู้ อร่อยอร่อยบอกให้เลย มากินกันเด้อมา อืมเราจะชม บอกให้ว่าเออข้าวกินอย่างนี้ นะ เอาพริกกะปิใส่เข้าไปอย่างนี้นะแล้วก็คลุก นี่คลุกเนี้ย โอ้โหคุณ โคตรอร่อยโคตรสุดอ่ะ นี่ครับจะชม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดู โคตรสุดโคตรสุด สุดๆเป็นยังไงสุดๆเป็นอย่างนี้ แต่คนชอบกินผักก็ชอบกินจริงๆนะผัก แล้วแล้วผมไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะ เนื้อไข่ ผมอยากลองกินแบบผักบ้างอะไรบ้างเนี่ย อืมคืออร่อย อันนี้บวบอ่ะ เนี่ยเล็กนิดเดียวเอง ก็อีกผักนึงนะ กินผักนี้อร่อย อืม ตอนเด็กๆอ่ะ แม่ผมชอบทำให้กิน เนี่ย แม่จะชอบเอาไปต้ม กินกับน้ำพริก อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวต้มแล้วมันจะนิ่มๆ โอ้ตอนเด็กนี่ชอบมาก อร่อย ยอดฟักแมวมา อ่ะดูเลย ช่วงนี้มันเป็นหน้ามันเปล่าไม่รู้นะ มีให้กินเยอะมากนะ ยอดฟักแมวนะจ๊ะ ถ้าใครอันนี้พูดเป็นความรู้นะ ถ้าใครแม่งแบบอยากกินแบบสายสุขภาพจริงๆอะไม่ต้องแยกนะเลย ว่าผักอันไหนอะ กินสด แล้วก็ผักอันไหนต้องต้มอะไรเงี้ย อืม วันนี้กินคนเดียว ก็เลยชิวๆ สบายๆ อือหือ อ่ะ ต้องอย่างนี้ไข่เจียวชะอม